ก้าวมันถีบ ก้าวมันถีบ ดีไม่เข้าพุง
โอ้ดูนี่ข้างๆ ด้วยกัน
ทุกคน ทุกคนหันกลับหลังมา ทุกคนหันกลับหลังมาเร็ว หันกลับหลังมาเร็ว ทุกคนหันกลับหลังมาเร็ว
ใครบางครั้งจับเชือกก็นี่ ไม่จับจูจี จับเชือกอะ โอ้ย อย่ารีบ จับเชือกอยู่ เรื่องแบบก็ดี
โอ้ ก็หนองคืนมามึงเหรอ ก็หนองไปคืน
ของจริงไม่ได้แค่โคตรกว้างเลย ในโลกเขาถ่ายทางเข้าแบบแคบ อันนี้โคตรกว้าง